ไหนวะ นี่ไง
เออ
เฮ้ย มืออย่าสั่น นี่นะ
เออ
นี่นะ
เออตรงขีดยางอ่ะ
วิธีจะงอดิ
อืม วันนี้ผัวจะได้แปะไหม
เอ้ย มันเพิ่งหัดใจเย็นๆสิ
อ๋อใจเย็นโอเคใจเย็นนะ
เออ มันเพิ่งจะถึงภาคปฏิบัติ
เอ๊ะอย่า
เฮ้ย อย่ากดดันดิ
มันได้กดดันแค่กดวิดีโอถ่าย อืม อืมอืม อืมอืม
อืม
เออไม่ขำ
ไม่มันไม่ตรง
ช่วย เอาเลย
เออ เบี้ยวแน่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทะเลาะกันสองคนได้
วัดวัดใหม่ดิ เมื่อกี้มันไอ้นี่กระดก
ก็นี่ไงสี่สิบเยี่ยเลยครึ่งเลย
ที่
นี่
อ่าอ่ะ
โอ้
เอออ่ะเอออ่ะ
นี่นี่นี่
อืม
นี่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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าวเป็นหายเลย
นั่น
เอา
จะเบี้ยวกับแผ่นนี้แหละมา ตัด อืม อืม อยู่ห่างๆมันก่อน
อยู่ห่างๆยังห่างๆ
อืม
อืมไม่ใช่ป่ะวะ
แผ่นนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะท่าน
เอ้ย
แผ่นนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะท่านผู้ชม
ไม่ตกไม่ปล่อยเหมือนเดิมกู เอ้ย
เดี๋ยวกำลังตัดอยู่
ใครเรียก
ผัวเองอะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วค่ะ